เอาเหรอที่ลงบันไดน่ะเหรอ ใช่จำได้ มะพร้าวน้ำมะพร้าว เอาก่อน เนี่ยกินน้ำมะพร้าว
เขาถ่ายเลยเนี่ย
งานรู้ไง ไอ้อาทิเอาไป
แก้วอะไรเขียว
ข้าวกะปิ ปูเด ข้าวกะปิ คุณค่ะ ทำสู้อ่ะ หอยจ้อ ข้าวยำ ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ปู อันนี้ไม่มี description ไง ชันซีฟู้ด
แต่ดูเบียร์มาถ่ายเราต้องไปเรียน skill ใหม่
ต้มยำไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร Glass noodle salad with seafood ถ่ายรูปเนี่ยหนึ่งสองสาม
วิดีโอหรือเปล่า
วิดีโอแล้วถ่ายรูป
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวข้างบนนี่หนึ่งสองสาม
เอาเหรอ
ปีเตอร์เขาทำให้
ถึงกันยังไงวะแสดงว่าแขนเราสั้น
แขนเรายาว
แสดงว่าแขนเราสั้นจริง
เราต้องอยู่ข้างบนกว่านี้ ลอดช่องค่ะลอดช่องลอดช่องมาอีกแล้ว It's called ลอดช่อง from อเมริกาก็มีข้าวต้มมัดข้าวเหนียวสังขยา แล้วก็แป้งจี่ทานนะคะ จากบ้านขนมไทยค่ะในลอสแองเจลิสไทยทาวน์นะคะ มันเลิศจริงๆนะคะ นี่มีถั่วด้วยนะ ถั่วดำนะคะ